สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ One Day Walk with ตรีนะครับ เดินทางไปตึกแกรมมี่ ไปถ่ายฆาตกรรมจำไม่ได้ เป็นการโปรโมททั้งหมด ครับถ่ายแบบแล้วก็สัมภาษณ์หนังสือ กับเพื่อนๆอีกสี่คน นั่นก็คือพี่พลอย เหม็ง แจม รวมผมก็เป็นสี่คน เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าผมจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ มีเรื่องโจ๊กนะฮะ ระหว่างขับรถมานอนเช้า คิดว่าวันนี้ตื่นเช้า เพราะว่า เดินทางมาอโศกรถค่อนข้างจะติดเพราะเมื่อวานมาแล้วหนึ่งวันใช้เวลามาเกือบชั่วโมงครึ่ง วันนี้ก็เลยเผื่อเวลาแล้วคาดคิดว่ารถมันคงจะติด แต่ไม่เลยครับสี่สิบนาที นัดเก้าโมงนี่แปดโมงสิบห้า ฉันมาทำอะไรที่นี่ ชีวิตไม่เคยใจดีกับผมเลย ชีวิตไม่เคยสนุกกับผมเลยอะสักอย่างเลยอะ ทำไมผมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอะ
ปิดใช้งานการบันทึกเสียง
อืม งั้นก็ปิดไปเลยแล้วกันนะวอล์กเนี่ย